เรื่องนี้เกิดขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2490 นู่นน่ะ อาตมาเองก็ฟังเขาเล่ามาเหมือนกันนะ เรื่องพอส่งพอสอเนี่ยอาจผิดพลาดกันไปบ้างนะ แต่แก่นของเรื่องนะรับรองไม่ผิดเพี้ยนแน่เชื่อพระเถอะโยม ท่านกล่าวแบบติดตลก และแสดงออกถึงความคุ้นเคยสนิทสนมกันมากขึ้น ข้าพเจ้ายิ้มรับแทนคำตอบ ชาวบ้านหลายหมู่บ้านทีเดียว ได้พนันขันต่อกันว่า จะทำศึกชิงหลวงพ่อกัน หมู่บ้านใครชนะก็จะให้หลวงพ่อน่ะ ไปอยู่จำพรรษาที่วัดหมู่บ้านของตน1 พรรษา เพื่อให้เป็นสิริมงคล ขณะนั้น หลวงพ่อไปจำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์ เนื่องจากวัดโบสถ์ว่างเจ้าอาวาส ครั้นพอออกพรรษาแล้ว ชาวบ้านพิกุลทอง ชาวบ้านจำปาทอง ได้ร่วมกันจัดขบวนเรืออย่างสวยงาม และจัดทำเรือทรงเพื่อนิมนต์หลวงพ่อขึ้นนั่งโดยเฉพาะ ขบวนเรือหลายสิบลำ พายจูงเรือทรง ที่มีหลวงพ่อนั่งมาตามลำแม่น้ำน้อย มุ่งหน้ากลับมายังวัดนี้ ปรากฏว่าชาวบ้านวัดโบสถ์ สวนกล้วย บ้านละเมาะยุบ และบ้านถอนสมอน่ะต่างก็เสียดายหลวงพ่อ ไม่อยากให้หลวงพ่อกลับมาอยู่วัดนี้ จึงได้พากันเกณฑ์กำลังคนที่เข้มแข็ง จัดขบวนเรือเข้าเหมือนกัน ต่างพากันผูกเชือกโยงกับเรือทรงหลวงพ่อเนี่ย ชักกระเยาะแย่งชิงกันโดยมีกติกาว่ากำลังมากลากเรือทรงของหลวงพ่อไปวัดของตนได้ ก็นิมนต์หลวงพ่ออยู่จำพรรษาที่วัดนั้น1 พรรษา ต่างฝ่ายต่างจ้ำกันไม่หยุด จ้ำกันจนสุดความสามารถ เสียงพายที่จ้วงลงไปในน้ำ ดังแข่งกับเสียงเชียร์ของผู้ให้กำลังใจ ทั้งบนฝั่งตลิ่ง ดังกระหึ่มไปทั่วลำแม่น้ำน้อยด้วยความสนุกสนาน ต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เพื่อเพียงหวังว่า จะได้หลวงพ่อไปจำพรรษาอยู่ที่วัดของตน แต่ในที่สุด ชาวบ้านวัดโบสถ์ก็เป็นฝ่ายกำชัยชนะ เสียงฝ่ายผู้ชนะ ส่งเสียงร้องกันอย่างดีใจ ฉลองกันใหญ่โต ส่วนฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็พากันเงียบเหงาเศร้าซึม เสียอกเสียใจ ที่ต้องเสียหลวงพ่อไปอีก1 พรรษา แม้ว่า จะมีฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะ ก็ใช่ว่า หมู่บ้านเหล่านั้นจะโกรธเคืองกัน ทุกคนยังรักใคร่ ปรองดองกันสมดังคำที่ว่า รู้แพ้รู้ชนะ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาโดยแท้ เพียงแต่ผู้ชนะ ได้พระคือหลวงพ่อ ไม่มีหมู่บ้านใดเลย จะเข้าทำนองที่ว่า แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร เพราะทุกคนล้วนมีเหตุผล มีความเคารพ รัก และศรัทธา ในปฏิปทาของหลวงพ่ออย่างเหลือล้นนั่นเอง ตกลงปีนั้น หลวงพ่อ ก็ได้อยู่จำพรรษาที่วัดโบสถ์ต่ออีก1 พรรษา ตามข้อตกลงของชาวบ้าน ที่กระทำสัญญากันไว้ ท่านผู้เล่ามองมายังข้าพเจ้าเขม็ง แล้วกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่า เห็นไหมโยมพลังศรัทธา พลังสามัคคี ความไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อมีอยู่ณที่ใด ในชุมชนใด ชุมชนหรือสังคมนั้น ก็จะไม่ได้รับความเดือดร้อน และจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จบคำเล่าขานของพระคุณเจ้า คู่สนทนานั้น ข้าพเจ้า ก็ฉุกคิดถึงภาพแห่งความศรัทธา ของเหล่าพุทธศาสนิกชน ที่มีลักษณะการแสดงออกคล้ายๆกันมา ขึ้นในจิตสำนึก ขณะนั้น ข้าพเจ้า มีอายุประมาณ 12-13 ปีเห็นจะได้ ข้าพเจ้า เกิดและเติบโตที่บ้านมุจริน ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ซึ่งในฤดูน้ำหลาก ชาวบ้าน จะมีการแห่หลวงพ่อสำริดของวัดเขาสมอคอน หลวงพ่อสำริดองค์นี้ เป็นพระพุทธรูป ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านละแวกนั้นตลอดแถว ถึงคราวน้ำหลากในทุกปี วัดบางลี่จะจัดงานประจำปี และทุกปี คณะกรรมการ ก็จะมาอัญเชิญหลวงพ่อสำริดไปประดิษฐาน ปิดทอง เป็นมิ่ง เป็นขวัญ เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของบรรดาเหล่าพุทธศาสนิกชน ครั้นพองานเสร็จ ก็จะอัญเชิญกลับมายังวัดเขาสมอคอนโดยทางเรือ เรือที่เป็นเรือทรงของหลวงพ่อสำริดนั้น ปัจจุบันก็หาดูได้ยากแล้ว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเลยในปัจจุบันนี้ เพราะยังมีลากจูงเรือใหญ่ๆที่ขนสินค้าทางน้ำ ในลำแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำน้อยอยู่บ้างในจังหวัดสิงห์บุรีเรา เป็นเรือที่ผู้คนในสมัยนั้น เรียกกันว่าเรือเม ใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อน แต่ทำไมถึงเรียกกันเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ที่มาที่ไป เป็นอันว่า เรียกตามคนเก่าๆเขาไปก็แล้วกัน หลวงพ่อสำริด ประดิษฐานอยู่บนเรือเมนั้น แล่นเอื่อยๆไปตามลำน้ำ แต่พอมาถึงบริเวณปากคลองลำเป็ด ซึ่งเป็นบริเวณย่านบ้านมุจลิน และเป็นเส้นทาง ที่แยกไปยังวัดเขาสมอคอน กิจกรรมที่ชาวบ้านเล่นสนุกกันในทุกปีก็เริ่มขึ้น นั่นก็คือชาวบ้าน จะนำเรือออกมาลอยลำกันอยู่ เป็นเรือมาดบ้าง เรือพายม้าบ้าง ลำหนึ่งลำหนึ่ง ก็มีฝีพายกัน 9 ถึง 10 คนขึ้นไป เมื่อเรือทรงของหลวงพ่อสำริด เรือทุกลำก็พายจ้ำกันพรวดพรวด เอาเชือกไปผูกเรือทรงนั้น แล้วพากันยื้อยุดฉุดกระชากกันเข้าฝั่ง จุดมุ่งหมายก็เพียงเพื่อ ได้เรือทรงของหลวงพ่อไว้ในครอบครอง เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ตลอดลำน้ำ เซ็งแซ่ไปด้วยเสียงของผู้คน เสียงนกหวีด เสียงฮึดเอ้าฮึด ดังบอกจังหวะสนุกสนาน เป็นที่ครึกครื้น ดังอยู่ไม่ขาดระยะ เป็นที่น่าเสียดาย ที่กาลเวลา กลืนเอาวัฒนธรรมประเพณีนี้ สาบสูญไปเสียแล้ว วัดไหล บ้านท่าโขง ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ก็มีการฉุดลากพระศรีอริยเมตไตร หรือพระศรีอาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ที่มีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างช้านาน เป็นตำนานแห่งสัมมานุสติ ที่พุทธมหาชนทุกหมู่เหล่า ควรได้สดับตรับฟังถึงผลแห่งการบำเพ็ญคุณความดี ตลอดกระทั่ง การครองตนอยู่ในศีลในธรรม เป็นตำนานที่ชาวบ้านมีความเชื่อว่า การมาอุบัติขึ้นบนโลกมนุษย์ ของพระศรีอริยเมตไตรในครั้งนี้ ก็เพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนา ของพระสมณโคดม พระบรมศาสดา ให้สถิตสถาพรยืนยาวอยู่ชั่วพุทธกาล ตำนานได้กล่าวถึงการหล่อรูปพระศรีอริยะว่า ได้หลอมขึ้นมาจากอัฐิธาตุซึ่งเป็นทองแดงของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ โดยท้าวสักกะเทวราช แปลงพระองค์มาเป็นตาปะขาว เสด็จจากดาวดึงส์เทวโลก ลงมากระทำการหลอมให้จนสำเร็จสวยงาม จากความศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน ที่มีต่อพระศรีอริยเมตไตร จึงทำให้เกิดประเพณี และนำไปสู่การสืบสานประเพณี แห่พระศรีอาน หรือ ประเพณีชักพระ ซึ่งได้อัญเชิญพระศรีอริยเมตไตร ประดิษฐานบนตะเข้ไม่มีล้อ ให้ประชาชนร่วมกันฉุดลากไปตามเส้นทาง ให้ประชาชนส่งน้ำปิดทองกันอย่างทั่วถึง ซึ่งประเพณีนี้ ยังกระทำกันทุกปี ในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 นับว่าเป็นการสืบสานที่น่าศรัทธา และน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง